เราจะรู้ได้อย่างไรว่าแบรนด์เรามีคุณค่าของแบรนด์ เรารู้ว่าแบรนด์ของเรามีคุณค่าเมื่อแบรนด์สร้างความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งกับลูกค้า หากลูกค้าจดจำและพูดถึงแบรนด์ในแง่บวก นั่นคือสัญญาณว่าคุณค่าได้รับการยอมรับ การที่ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำหรือแนะนำแบรนด์ให้ผู้อื่น คือการยืนยันถึงคุณค่าที่สร้างขึ้น แบรนด์ที่มีคุณค่าชัดเจนจะทำให้ลูกค้าไว้วางใจ และมีความภักดีในระยะยาว ดังนั้นการสร้างแบรนด์จึงเป็นทางรอด มาเรียนรู้การสร้างแบรนด์อย่างแท้จริงก่อนจะสายเกินไป เพราะการสร้างแบรนด์ผิดจุด ธุรกิจเราอาจจะพังได้ สนใจ Inbox มาได้เลยนะคะ สร้างแบรนด์คือทางรอด นี่คือ E-book 7 เคล็ดลับการสร้างแบรนด์ให้ประสบความสำเร็จทำได้ด้วยตัวเอง ไม่แพง ไม่เข้าใจถามได้ทำตามขั้นตอนในหนังสือ เราจะได้แบรนด์ที่เป็นของตัวเองที่พร้อมจะแข่งขันอย่างยั่งยืน พิเศษ คอร์สการสร้างแบรนด์อย่างจริงจัง Branding 101 plus สูตรสำเร็จในการสร้างแบรนด์และทำ brand book สนใจ Inbox ได้เลยนะคะ